แป๊บนึงนะทุกคน แสงมันโอเค สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวขนมต่างประเทศนะครับผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีทั้งหมด3อย่างนะครับผม อย่างแรกนะก็คือมันฝรั่งผักนะครับผมนี่เป็นมันฝรั่งผัก ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับผม นี่เห็นเปล่า ต่อไปอย่างที่สองนะครับก็คือ ขนม ไอ้นี่นะครับที่ผมเคยรีวิวไปในกล่องสุ่มขนมนะครับผม อันนี้เป็นขนม ถั่วสีเขียวแล้วก็ขาไก่แล้วก็ ขนม อีกอันหนึ่งนะครับผมขนมสี่เหลี่ยมนะครับผม เป็นคล้ายๆไก่นะแต่ปั้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม อีกอันหนึ่งนะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเยลลี่วุ้นที่มันดูดๆนะครับผม นี่มีสองรสเดี๋ยว อันนี้รส พีชอันนี้รสพีชนะครับผมอันนี้รสพีช อันนี้รสมะม่วงนะครับผมมีพีชกับมะม่วงนี่ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ